สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
ใกล้ไม่ได้นะพี่ ใช่ใช่เดี๋ยวลอกขายนะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะเสนอขาย
เฮ้ยไม่ได้ผมยอมเอง ไม่ที่บ้านไปกี่มีเท่าไหร่แล้วกูอะผมมีเท่าไหร่แล้ว
หมดหมดไปหลาย
เออเอาของขลังมาให้เราบ้าง
โอ้ยเลิกวิ่งมานาน
ก็ครูบากลับมาหน้าใสกันไปหมด
มายัง เออตีไปนั่น
วันนี้ก็เอาสาระการประชุมก่อนแล้วกันนะ วันนี้เป็นการประชุมของคณะกรรมการ นโยบายพลังงานนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน แล้วก็พูดคุยในหลายมิติด้วยกัน นะวันนี้ก็เป็นการเดินหน้าระยะที่สองว่าทำยังไง เราจะให้เกิดการร่วมทุนการลงทุนต่างๆ จากภาคเอกชนในการนำเข้าได้ด้วยอะไรด้วยเนี่ยเพราะว่าเราจะสร้างความโปร่งใสความเชื่อมั่นว่าเราไม่ได้เป็นการผูกขาดพลังงานนะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของ รายได้ที่ได้มา แล้วก็มีแผนในเรื่องของแผนพัฒนาพลังงานระยะต่อไปด้วย เพราะวันนี้เราต้องยอมรับว่าการใช้พลังงานเนี่ยมี อยู่หลายกลุ่มด้วยกันโดยเฉพาะกลุ่มที่จะต้องใช้เทคโนโลยีสูงๆต้องใช้ในเรื่องของการใช้ อะไรล่ะที่เรียกว่า เทคโนโลยีด้านนี้นะมันจะกินแรงไฟสูงมากนะปริมาณไฟฟ้ามันจะสูงผมก็เกรงว่าเกิดผลกระทบกับประชาชนโดยรวมทั่วไปเพราะฉะนั้นต้องเตรียมจัดหาพลังงานกันยังไงนะครับโดยเฉพาะยิ่งการสนับสนุนให้มีการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นในพื้นที่ อี ซี บ้างอะไรทำนองเนี้ย แล้วก็ทำยังไงเราจะดูแลประชาชนผู้มีรายได้น้อยได้อย่างไรวันหน้าก็พัฒนาไปสู่ตรงโน้นเพราะผมเป็นห่วงประชาชนมากที่สุดอะทุกทุกครั้ง ในการประชุมในเรื่องใดก็ตามผมไม่ต้องการให้มีผลกระทบกับประชาชนที่มีรายได้น้อยนะ แต่หลายอย่างมันก็ต้องคนบางคนก็ต้องช่วยกันบ้างอะไรกันบ้างผู้ที่มี อะไรรายได้สูงไอ้ตรงเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องพลังงานพวกเนี้ยที่จะต้องลงทุน นะครับแล้วเรื่องการขายไฟต่างๆเนี่ยเราดูในเรื่องของการสร้างพลังงานสะอาดพลังงานโลก นะเรากำลังเดินหน้าตามแผนแม่บทยุทธศาสตร์ของเรา ที่จะลดโลกร้อนไปด้วยนะลดปัญหาเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็น มันเป็นการคิดที่มีความต่อเนื่องนะมองวิสัยทัศน์ไปข้างหน้าว่าโลกมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร คนของเราเป็นอย่างไรเราจะปรับเปลี่ยนวิธีการกลไกต่างๆอย่างไรเพื่อให้เกิดความทั่วถึง เข้าถึงโอกาสและความเป็นธรรมคือการดูแลผู้มีรายได้น้อยไปด้วยทุกอย่างก็ต้องบริหารด้วย Big Data ใหม่ทั้งหมด นะเพื่อให้เกิดความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นกันแล้วกันนะหลายๆอย่างก็เดี๋ยวไปสอบถามกระทรวงพลังงานเองก็แล้วกันนะมีคำถามอะไรจ๊ะ
ท่านนายกคะเรื่องปัญหาภัยแล้งเห็นว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้รัฐบาล เตรียมที่จะเปิดตัวโครงการน้ำใหญ่ๆนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้กำลังศึกษาออกมาแล้ว คราวนี้มันก็มีหลายโครงการด้วยกัน เช่นโครงการเกี่ยวกับเรื่องประตูน้ำเพื่อจะสกัดกั้นน้ำเค็มใช่ไหมเรื่องของการเก็บกักน้ำไว้ก่อนที่จะไหลลงแม่น้ำระหว่างประเทศ เป็นโครงการที่ต้องลงทุนหลายพันล้านนะ เป็นหมื่นล้านนะนะ เพราะฉะนั้นตรงช่วงนี้ก็ศึกษาไว้แล้วก็ตั้งโครงการเอาไว้ แต่เมื่อมีงบประมาณตรงไหนอย่างไร ก็จะเร่งดำเนินการให้นะขณะนี้ก็ต้องใช้งบประมาณที่เรามีอยู่ ในการทำที่มันให้เกิดเป็นพื้นที่ให้ได้นะครับ ให้ได้เร็วที่สุดนะ เพราะถ้าทำโครงการใหญ่ขนาดนั้นต้องใช้เวลาพอสมควร แต่ก็จะทำอ่ะ นี่คือโครงการที่รัฐบาลก็จะมุ่งเน้นหาเงินมาลงทุนนะ หลายๆหลายๆแหล่งอะนะ เพราะเงินจากรายได้มันมันมันมีจำกัดในช่วงนี้นะ แต่สถานการณ์การเงินเรายังดีอยู่นะ การจะใช้เงินต่างประเทศเงินต่างๆ เราจะมีสถานการเงินที่แข็งแกร่งพอนะ เรื่องอะไรต่อ
ขึ้นภาษี
ท่านนายกคะตอนนี้เราได้ให้ทางกองทัพอากาศเตรียมเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ไปอพยพคนไทยที่เมียนมาอย่างไรบ้างคะท่าน
ก็ประสานกันอยู่แล้วนะ ทางกระทรวงต่างประเทศก็เตรียมการของเขาไว้แล้ว ทางเราก็เตรียมความพร้อมไว้ ว่าเมื่อสถานการณ์จำเป็นเขาค่อยว่ากันนะ ตอนนี้ก็ยังยังยัง ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะนะ
ท่านนายกค่ะมาตรการการค้าระหว่างประเทศของไทยกับเมียนมายังปกติไหมคะเท่าที่ทราบตอนนี้คือสินค้าอุปโภคบริโภคบางอย่างในเมียนมาเนี่ยก็มีราคาสูงขึ้น ตรงนี้เราจะดำเนินการช่วยเหลือยังไงได้บ้างคะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องของอะไรการค้าระหว่างประเทศอยู่แล้ว ก็มี คงไม่ใช่รัฐบาลนี่ไปขายเขาตรงอะนะ มันเป็นเรื่องของ ด่านของเราอะไรของเราอะนะ เพราะฉะนั้นการขนส่งเหล่านี้มันก็มันก็มีการขนส่งอยู่เป็นปกตินั่นแหละใช่ไหมเพียงแต่เขาต้องการมากขึ้นอะไรยังไง ก็เป็นเรื่องของพ่อค้าของเรานะที่อยู่ในห่วงโซ่ ของเขาเนี่ยนะก็ต้องทำต่อไปอ่ะก็ต้องแยกแยะออกนะเรื่องความมั่นคงเรื่องเศรษฐกิจสังคมมันก็คนละเรื่องหมดอ่ะเพราะเราดินแดนติดกันใช่ไหม แล้วก็ผู้ผลิตของเราก็เยอะใช่ไหมอาหารการกินเราก็มีเพียงพอใช่ไหมแล้วมันก็ขายกันอยู่แล้วอะนะ เพราะฉะนั้นหลายอย่างมันก็มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ ก็รัฐบาลจะทำอย่างเต็มที่ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจบริบทของประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมานะจ๊ะในเรื่องของการดูแลผู้อพยพอะไรต่างๆภาระหน้าที่ผูกพันกันมายาวนาน นะแล้ววันนี้เราก็จำเป็นต้องระมัดระวังอย่างที่สุดนะแต่อย่างไรเราก็มีความพร้อมใช่ไหมจ๊ะ อย่างแรกก็คือมนุษยธรรมใช่ไหม ใครบาดเจ็บใครอะไรต่างก็ดูแลรักษาให้ใช่ไหม ในเรื่องของการเตรียมรับหากมีสถานการณ์ จำเป็นจริงๆนะมันก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกเข้าใจไหมแต่เราจะต้องคำนึงถึงว่าเราจะเจอปัญหาอะไรบ้างเราต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้ที่ผมคิดว่าผมสั่งการไปหมดแล้วนะ นี่นะจ๊ะ
ไปที่ปัญหาในความเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะพอดีว่ามีกลุ่มของก้าวกล้ากับก้าวไกล
ก็ก็ก็ไปกล้ามาเถอะค่ะ
กำลังจัด จัด
นะผมไม่ไปตอบโต้อะไรกับเขาหรอกและสังคมก็ก็ก็ ไม่ชอบอยู่แล้วนี่นะก็ไปว่ากันมาเพราะผมก็มีแต่เพียงแค่กฎหมายนะ ซึ่งทุกหน่วยงานก็มีความรับผิดชอบเขาอยู่แล้วผมไม่ต้องไปสั่งอะไรพิเศษนะจ๊ะนะ อะไรอะไรก็ก็ก็เหมือนมีคนมาพูดแล้วว่าเขาไม่สนับสนุนด้วย นะ แม้กระทั่ง ผู้นำเสื้อแดงอะไรเก่าๆเขาก็บอกเขาไม่เอาด้วย ก็แล้วแต่เขานะผมก็มีแต่แค่อย่าทำผิดกฎหมายเท่านั้นเองอย่าทำสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายประเทศชาติบ้านเมืองอย่างเช่นที่เคยเกิดมาก่อน
แกนนำเสื้อแดงเก่า
เป็นบทเรียน
แกนนำเสื้อแดงเก่าๆที่ท่านบอกคือเขามาคุยกับท่านหรือว่าเป็นการให้ข่าวผ่านทางท่าน
ผมเห็นในโทรทัศน์เมื่อกี้นี่
อ๋อค่ะแสดงว่าท่านก็ตามข่าวการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดง
ไม่มั้งจ๊ะ
ก็คือตาม
นายกไม่ต้องตามอะไรเลยใช่ไหมเธอถามแบบเนี้ย
แต่เป็นเรื่องการเมือง
ฉันรู้ทุกเรื่องอ่ะ
นายกกังวลไหมครับที่คุณจตุพรเขากลับมาเคลื่อนไหวทางการเมือง
ทำไมจะกังวลทำไมอ่ะก็เขาเป็นคนทำถูกทำผิดกฎหมายก็เป็นเรื่องของเขา นะสังคม ในเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาว่าไงล่ะใช่ไหมแล้วทุกคนประเทศไทยอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้มาอีกหรือ ฮะเธอเกิดทันหรือเปล่า ห้าสามทันไหม
ทันค่ะ
เออทันก็ดูแล้วกันเธอก็บอกเขาดิ โอเคนะสวัสดีนะจ๊ะ
เมื่อกี้คำถามแรกเลย